สำหรับต่อไปก็เป็นวาระของวินัย แต่เรื่องวินัยนี่แทนที่จะสิกขาบทมาพูดก่อนเห็นว่าเครียดเกินไป จึงเอาปฐมบัญญัติมาพูดเสียก่อนเป็นการขั้น สำหรับวินัยนี่ขอย้ำเรื่องปาราชิกนะ มีความสำคัญเพราะขาดแล้วขาดความเป็นภิกษุ ปาราชิกจะมีสี่ข้อหนึ่งภิกษุเสพเมถุนต้องปาราชิก สองภิกษุถือของที่เจ้าของไม่ให้เขาให้ไม่ให้ ได้ราคาตั้งแต่1 บาทขึ้นไปต้องปาราชิก สามภิกษุแกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตายต้องปาราชิก สี่ภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมอันยิ่งของมนุษย์เช่นมิได้ฌานสมาบัติหรือเป็นพระอริยเจ้าที่ไม่มีในตนต้องอาบัติปาราชิก ต่อไปก็มาว่ากันถึงปฐมบัญญัติ สำหรับปฐมบัญญัติเมื่อวานนี้ก็มาค้างตึงอยู่ แค่ตติยปราชิก วันนี้ก็มาว่าถึงอนุบัญญัติกันก่อนจะได้สลับกันไปไม่เครียด เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ว่ากันมาถึงระเบียบฟังแล้วจะเครียดไปนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็มาเล่าเรื่องสู่กันฟังเป็นการสลับฉาก อนุบัญญัติคือข้อเพิ่มเติมท่านกล่าวว่าในสมัยนั้น อุบาสกคนหนึ่งไม่สบาย ภิกษุฉัพพคีคือมีพวกหกเกิดความพอใจในพัญญาของอุบาสกนั้น นี่นักเลงหัวโล้นห่มผ้าเหลืองนี่ไว้ใจไม่ค่อยได้เหมือนกัน บวชแล้วคิดว่าจะละ จะตัดกามราคะกับกระสั่งสมกามราคะ เกิดความพอใจในปัญญาของอุบาสก จึงได้พูดพรรณนาคุณของความตายว่าความตายนั้นมันดีมันมีความสุข อุบาสกนั้นเชื่อก็ตั้งหน้าตั้งตารับทานแต่ของแสลง เป็นเหตุให้โรคกำเริบ และก็ตายด้วยโรคนั้นและตายด้วยโรคนั้น ปัญญาของอุบาสกจึงติเตียนยกโทษภิกษุฉัพพคีเหล่านั้น ความทราบถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเรียกไปชมสงฆ์ไต่สวนได้ความเป็นสัตว์แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงติเตียนและก็ทรงบัญญัติเพิ่มเติม ห้ามการพรรณนาคุณของความตาย หรือชักชวนให้เพื่อตายว่าผู้ใดละเมิดผู้นั้นต้องอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นภิกษุ ต่อจากนั้นก็ทรง เป็นคำอธิบาย ในคำบัญญัติของสิกขาบทโดยละเอียดแต่ผมจะเว้นไม่อ่าน ถ้าต่อไปว่าเครื่องการที่ไม่ต้องอาบัติว่ามี6อย่างคือ 1ภิกษุไม่รู้เช่นทำของตกทับคนตายโดยไม่มีเจตนาจะฆ่าอย่างนี้ไม่เป็นอาบัติปาราชิก 2ไม่ประสงค์ที่จะให้ตาย หมายความว่าหยิบอะไรขว้างไปโยนไปเพื่อเป็นการขับไล่ไม่ต้องการให้ตายแต่บังเอิญเขาตายไม่ต้องอาบัติปาราชิก 3ภิกษุเป็นบ้า 4ภิกษุมีจิตฟุ้งซ่าน คือเป็นบ้าชั่วขณะ 5ภิกษุผู้กระสับกระส่าย มีทุกขเวทนามากไม่รู้สึกตัวว่าทำอะไรไปบ้าง แล้วก็6ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติทั้งนี้ไม่ต้องอาบัติ ต่อไปก็ว่าถึงวินีตวัตถุ เรื่องที่ทรงจะวินิจฉัยชี้ขาดมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นประมาณ100เรื่อง เกี่ยวกับการกระทำของภิกษุที่มีปัญหาว่าจะต้องอาบัติปาราชิกเพราะสิกขาบทนั้นสิกขาบทนี้หรือไม่ พระผู้มีพระภาคทรงไต่สวนชี้ขาดว่าต้องอาบัติบ้างไม่ต้องอาบัติบ้าง ตามแต่กรณีที่เห็นสมควรเพราะเป็นเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการกระทำของนางภิกษุณี นี่ผมก็ไม่ขออ่านละ จะย้อนไปถึงปราชิกข้อที่สี่ว่าด้วยอาบัติปราชิกข้อที่สี่คืออวดอุตริมนุสธรรม เริ่มเรื่องมีอยู่ว่าพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่เรือนยอดป่ามหาวัน ใกล้กรุงสาวัตถี สมัยนั้นมีภิกษุหลายรูป ที่ชอบพอกันเป็นมิตรสหายกัน จำพรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำ วัคคุมุทา สมัยนั้นได้เกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล ในแคว้นวัชชี ราชธานีหรือว่าที่กรุงเวสาลี ภิกษุทั้งหลายลำบากด้วยเครื่องอาหารบิณฑบาตจึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีนะเอาละสิ บางรูปก็เห็นว่าควรจะแนะนำกิจการงานของคฤหัสถ์ แนะนำให้เขาทำเขาให้ข้าวกิน บางรูปเห็นว่าควรทำหน้าที่ทูตคือนำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้น นำความข้างโน้นมาบอกข้างนี้คล้ายบุรุษไปรษณีย์ หมายความเป็นการรับใช้สื่อข่าว เขาจะได้สงสารเขาได้ให้กิน บางรูปก็เห็นว่าควรใช้วิธีสรรเสริญซึ่งกันและกันให้คฤหัสถ์ฟัง ว่าภิกษุรูปนี้รูปนั้นรูปนั้นรูปนี้ได้คุณวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้เช่นได้หนึ่งฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่เป็นต้น จนถึงได้เป็นพระโสดาสีทาคานาคาพระอรหันต์ เป็นผู้ทรงวิชาสามผู้ทรงปัญญาหกหรือปฏิสัมภิทาญาณ เมื่อเห็นว่าวิธีหลังนี้ดีจึงได้เที่ยวสรรเสริญซึ่งกันและกันให้คฤหัสถ์ฟัง องค์พระกอสรรเสริญพระขอพระขอสรรเสริญพระกออย่างนี้เป็นต้น จึงได้รับการเลี้ยงดูจากคฤหัสถ์เขาก็เลื่อมใสคิดว่าท่านที่อยู่ที่นี่เป็นผู้ทรงคุณธรรมพิเศษน่าเลื่อมใสน่าไหว้น่าบูชา จึงพากันมาใส่บาตรเลี้ยงดูอิ่มหนำสำราญอ้วนพีดี ชาวริมน้ำวัคคุมุทา มีความเลื่อมใสมาก จนกระทั่งพระทั้งหลายเหล่านั้นมีผิวพรรณผ่องใสเอิบอิ่ม ไม่ผอมโซเหมือนพระพวกอื่นพระพวกอื่นกินไม่สะดวก หากินยาก พระโพธิหากินง่ายอ้วนผ่องใสดี เมื่อออกจากพรรษาแล้วจึงเก็บสาเสนาสนะเดินทางไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่กรุงเวสาลี ปรากฏว่าภิกษุที่มาตั้งแต่ที่ต่างๆก็ซูบผอมผิวพรรณทราม เศร้าหมองมีเส้นเอ็นขึ้นเห็นได้ชัด ส่วนภิกษุที่มาทางจากฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา กลับมีผิวพรรณผ่องใสเอิบอิ่มอ้วนพี สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงตรัสถามความสุขความทุกข์ความจริงพระพุทธเจ้าทราบ เมื่อทรงทราบเรื่องนั้นแล้วจึงได้ทรงตรัสติเตียนและตรัสเรียกประชุมภิกษุทั้งหลาย แล้วก็ทรงตรัสประณามถึงลักษณะของโจรห้าอย่างและหมายความว่าการทำอย่างนั้นนะมันเป็นอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นภิกษุ ทำตนเหมือนกับโจรและทรงตรัสลักษณะของโจรห้าประเภท เปรียบเทียบกับภิกษุพวกนั้น ลักษณะโจรห้าประเภทก็คือหนึ่ง มหาโจรพวกหนึ่ง คิดรวบรวม พวกตั้งร้อยตั้งพันเพื่อจะเข้าไปฆ่าไปปล้นเอาไฟเผา ตำบลบ้านราชธานี ต่อมาก็รวบรวมพรรคพวกตั้งร้อยตั้งพันเข้าไปฆ่าปล้นเอาไฟเผา ในคามนิคมและราชธานี ท่านเปรียบเทียบได้ภิกษุบางรูป คิดจะรวบรวมพรรคพวกตั้งร้อยตั้งพัน เพื่อจาริกไปคามนิคมหรือไปสู่เมืองไปสู่บ้านสู่เมืองให้คฤหัสถ์ และบรรพชิตสักการะเคารพ นับถือบูชาอ่อนน้อมจะได้ ให้จีวรให้ข้าวกินให้ที่อยู่อาศัยตลอดจนยารักษาโรค ต่อมาก็รวบรวมพรรคพวกตั้งร้อยตั้งพันจาริกไปคามนิคมราชธานี มีคฤหัสถ์บรรพชิตและสักการะเคารพนับถือบูชาและอ่อนน้อม และก็ได้จีวรบิณฑบาต ที่อยู่อาศัยตลอดจนยารักษาโรค นี่เป็นมหาโจรพวกที่หนึ่งซึ่งมีความปรารถนาลาภสักการะ และก็ทำอุบายต่างๆจนได้สมประสงค์ นี่พวกที่อยากได้ลาภไปอย่างนี้นะปวดถ้าขืนอยากได้ลาภอยากรวยแล้วก็สึกไปเสียจะมาอยู่และมารกพระศาสนาไม่ใช่พระไม่ใช่เจ้าเป็นโจร สองภิกษุชั่วบางรูป เรียนพระธรรมวินัยที่ตถาคตสอนแล้วประกาศแล้ว ก็โกงถือว่าพระธรรมวินัยเป็นของตนเอง อย่างนี้จัดว่าเป็นมหาโจรประเภทที่สอง นี่เขาที่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสผิดเนี่ยนี่พวกโจรนะนี่บางพวกพระพุทธเจ้าสอนผิดเขาสอนกันใหม่ สามภิกษุชั่วบางรูป ใส่ความเพื่อนพรหมจารีผู้บริสุทธิ์ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์บริสุทธิ์โดยข้อหาว่าประพฤติผิดพรหมจรรย์ อันไม่มีมูลนี้เป็นมหาโจรพวกที่สามอันนี้พวกเราก็เคยได้ยินนะมั้งนะ เคยได้ยินเรื่องนี้เคยได้ยิน สี่ภิกษุชั่วบางรูปเอาของสงฆ์ที่เป็นครุภัณฑ์ ครุบริขารครุภัณฑ์หมายว่าของหนักบริขารมากใหญ่ ที่ห้ามแจกแล้วมาแบ่งกัน เช่น แจกวัดนะ ที่ตั้งของวัด แจกวิหาร ที่ตั้งของวิหารแจกเตียงแจกตั่งเป็นต้น ไปสงเคราะห์คฤหัสถ์ประจบคฤหัสถ์ ไอ้คำว่าแจกมาให้ที่ของวัดไปให้ชาวบ้านทำมาให้กินโดยสงฆ์ไม่รับรู้ด้วย ผลประโยชน์ไม่เข้ารับรู้กับสงฆ์ อย่างแจกพระพุทธรูปแจกพระเครื่อง แจกของสงฆ์ต่างๆให้แก่คฤหัสถ์ที่เป็นของกลางนี่บรรลัยและเป็นโจร ที่ทำอย่างนั้นก็เพื่อเป็นการประจบกระหัตหวังว่าเขาจะให้ลาภอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นโจรพวกที่สี่ ให้จำไว้ให้ดีนะ ใครอยากจะเป็นโจรใครรู้จักหน้าโจรแล้วก็บอกด้วยนะ คงจะเห็นกันไม่ยาก ห้าภิกษุผู้อวดคุณพิเศษ ที่ไม่มีจริง และก็ไม่เป็นความจริงชื่อว่าเป็นยอดมหาโจรในโลก เพราะว่าบริโภคก้อนข้าวของราษฎรด้วยการแห่งขโมยเห็นไหม ให้ข้างในเนี่ยเลวพอแขกมาทำลีลาเหมือนกับพูดดี ลับหลังก็อีทีด่าวงวงวงพูดหยาบคายเนี่ยเป็นโจรพิเศษที่เลวที่สุดในพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่าเป็นการปล้นข้าวคือหลอกลวงชาวบ้านเป็นการปล้นข้าวเขากิน ขั้นทรงติเตียนแล้วภิกษุชาวริมฝั่งมักบัก <coughs> การติเตียนแล้วภิกษุชาวริมฝั่งแม่น้ำมัคคุมุทา ถูกติเตียนด้วยประการต่างๆดังนี้พร้อมได้ทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามอวดอุตริมนุสธรรมคือคุณพิเศษที่ไม่มีในตน เมื่ออดแล้วแม้จะออกตัวสารภาพผิดทีหลังก็ต้องอาบัติปาราชิกเหมือนกัน ตอนนี้สำหรับอนุบัญญัติเพิ่มเติม ในสมัยนั้นภิกษุหลายรูปสำคัญผิดว่าตนได้บรรลุคุณพิเศษ คิดว่าได้ฌานคิดว่าเป็นพระอริยเจ้าจึงประกาศตนว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นการพยากรณ์อรหัตผลของตัวเองสมัยต่อมาจิตของเธอน้อมไป เพื่อราคะโทสะโมหะก็เกิดความรังเกียจ อันนี้บรรดาพระทั้งหลายและท่านภิกษุสามเณรญาติโยมพุทธบริษัทต้องคำนึงไว้นะ การปฏิบัติในฌานโลกีบางครั้งฌานมันกดอารมณ์ จนกระทั่งไม่มีความรู้สึกในราคะโทสะโมหะเลยก็มี อันนี้มีการสำคัญตนผิดมีเยอะผมก็เคยพบมา แต่ท่านหลายเหล่านั้นเมื่อมีอารมณ์อย่างนั้นเมื่อต่อมาเมื่อราคะโทสะโมหะมันกำเริบขึ้นมาเพราะว่าฌานถอยตัวลงไปก็เกิดการรังเกียจ สงสัยว่าการที่ตนประกาศตนไม่ได้บรรลุคุณพิเศษได้มีความสำคัญผิด จะต้องเป็นอาบัติปาราชิกหรือไม่ ความทราบถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงบัญญัติเพิ่มเติม ยกเว้นให้สำหรับภิกษุผู้มีความสำคัญผิดว่าบรรลุ ต่อจากนั้นก็เป็นคำอธิบายตัวสิกขาบทโดยละเอียดแต่ผมจะไม่นำมาอ่านนะ จะอ่านเฉพาะข้อยกเว้น6ประการที่พระไม่ต้องอาบัติในเรื่องนี้คือ1เพราะความสำคัญผิดว่าได้บรรลุ สองภิกษุไม่ได้มีความประสงค์จะอวด เช่นบอกเล่าแก่เพื่อนพรหมจารี โดยไม่ได้มีความปรารถนาจะได้ลาภหมายความว่าเพื่อนพระด้วยกันและเพื่อนนักปฏิบัติด้วยกัน เขาถามว่าคุณนี่ อารมณ์อย่างนี้มันเป็นยังไงคุณทำได้แล้วหรือยัง ท่านผู้นั้นก็บอกอันนี้ผมทำได้แล้วนะ อย่างว่าโสดาบันตัดสัญญาสามสกิทาคามีตัดสัญญาสามลักษณะมันเป็นยังไง ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่มันเป็นยังไงหรือเป็นอนาคาอรหันต์มันเป็นยังไง อารมณ์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้นี่บทอย่างนี้ไม่หวังลาภท่านบอกไม่เป็นอาบัติ สามภิกษุเป็นบ้า สี่ภิกษุมีจิตฟุ้งซ่านเป็นบ้าชั่วคราวเพราะโรคเส้นประสาท ห้าภิกษุมีเวทนากล้าไม่รู้สึกตัวและหกภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ สำหรับวินัยวัตถุผมจะไม่อ่านนะสำหรับปฐมบัญญัติวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เป็นการสลับพอยาวสิกขาบทมาพูดซะเลยทีเดียวมันก็แหมท่านก็จะเครียดเกินไปมาจากระเบียบแล้ว อันนี้ก็สลับกันไปต่อไปก็เป็นเรื่องสิกขาบทในพระวินัยต่อ สำหรับเสียงของผมนะฟังมันก็คงไม่เป็นเรื่องนั้นนะคุณนะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่เป็นเรื่องก็ช่างมันที่ทำไปก็เห็นว่าพวกท่านดีกันปีพ.ศ. 2523 ถ้าจะไปคอยผมเสียงดีร่างกายปกติก็น่ากลัวมันออกพรรษานี่มันยังไม่ปกติ หากมันจะตายก็ตายตายเพื่อความดีเขาบรรดาลูกบรรดาหลานให้มันตายไปเถอะ ดีกว่าเก็บความดีของลูกของหลานให้คนอื่นสงสัยว่าลูกหลานเป็นคนเลวเพราะว่าระเบียบเก่า ว่าการสำหรับคนที่เลวเข้ามาผสมด้วยความดีจริงพระดีมาก แต่มีเลวอยู่ไม่เท่าไรชาวบ้านเขามองจุดเลวก็เลยต้องล่อขนาดหนัก มาตอนนี้ท่านดีก็มาพูดกันตอนดีดีกว่า และท่านนี้ได้มีผลเสริมดีคือว่าจะได้ฟังอภิสมาจารย์ไปด้วยเสร็จ ต่อไปก็เป็นตอนของสิกขาบทใช้เวลาสัก10 นาที ตอนนี้เป็นสุราปานวรรคที่6มี10สิกขาบท คือดื่มน้ำเมาต้องปาจิตตีนี่ระวังนะมีโทษปาจิตตีแต่เวลานี้เขาจับสึก มีโทษถึงสึกสองจี้ภิกษุต้องปาจิตตี สามว่ายน้ำเล่นต้องปาจิตตีสี่ภิกษุแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในวินัยต้องปาจิตตี ห้าภิกษุหลอนภิกษุให้กลัวผีต้องปาจิตตี 6ภิกษุเป็นไม่เป็นไข้ติดไฟให้เป็นเปลวเองก็ดี ใช้บุคคลอื่นติดก็ดีเพื่อจะผิง ต้องปาจิตตี ถ้าติดเพื่อหุงข้าวต้มน้ำไม่เป็นอาบัติ 7ภิกษุอยู่ณมัชฌิมประเทศคือจังหวัดกลางแห่งประเทศอินเดีย15 วันจึงจะอาบน้ำได้หนหนึ่งสมัยนั้นมาอาบหาน้ำได้ยาก ถ้ายังไม่ถึง15 วันอาบน้ำ ต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น ใน ปัจจันตประเทศที่ประเทศของเราอาบน้ำได้เป็นนิดไม่เป็นอาบัติ เพราะว่าหาน้ำง่าย8 ภิกษุได้จีวรมาใหม่ต้องทำบิณฑุด้วยสี3อย่าง คือสีเขียวสีครามสีโคลนสีดำคร่ำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนจึงนุ่งห่มได้ ถ้าไม่ทำบิณฑุก่อนนุ่งห่มต้องอาบัติปาจิตตี9 ภิกษุวิกัปจีวรแก่ภิกษุหรือสามเณรแล้ว ผู้รับยังไม่ได้ถอนนุ่งห่มจีวรนั้นต้องปาจิตตี และก็10 ภิกษุซ่อนบริขาร คือบาตรจีวรผ้าปูนนั่งกล่องเข็มพระคตเอวสิ่งใดสิ่งหนึ่งของภิกษุอื่น ด้วยคิดว่าจะล้อเล่นต้องปาจิตตี ต่อไปก็เป็นสปานวรรคที่7มี10สิกขาบท1 ภิกษุแกล้งฆ่าสัตว์เดรัจฉานต้องปาจิตตี2 ภิกษุรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์บริโภคน้ำนั้นต้องปาจิตตี3 ภิกษุรู้อยู่ว่าอธิกรณ์นี้สงฆ์ทำแล้วโดยชอบ เลิกถอนเสียกลับทำใหม่ต้องปาจิตตี4 ภิกษุรู้อยู่แกล้งปกปิดอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นต้องอาบัติปาจิตตี5 ภิกษุรู้อยู่ เป็นพระอุปัชฌายะอุปสมบทกับกนบุตรผู้มีอายุหย่อนกว่า20 ปีต้องปาจิตตี6 ภิกษุรู้อยู่ชวนพ่อค้าซ่อนภาษีเดินทางด้วยกัน แม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตีข้อนี้เป็นปาจิตตีแต่เกิดโทษขึ้นมาเขาปรับสึก อย่าลืมนะจำไว้ด้วยนะ7 ภิกษุชวนหญิงเดินทางด้วยกันแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี8 ภิกษุกล่าวคัดค้านพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นจบต้องปาจิตตีอย่างนี้ก็ต้องสึก ภิกษุคบคิดกับ ภิกษุเช่นนั้นร่วมกินก็ดีร่วมโบสถสังฆกรรมก็ดี ร่วมนอนก็ดีต้องปาจิตตีข้อ7ข้อ8กับข้อ9นี่ท่านถือว่าไม่เป็นพระถ้าผมนั้นไม่คบเด็ดขาดไม่เป็นพระไม่คัดค้านจะเป็นพระได้ยังไง เป็นสัตว์นรก10ภิกษุเกลี้ยกล่อมสมณเณรที่ภิกษุอื่นให้ฉิบหายแล้ว คำว่าให้ฉิบหายแล้วหมายความว่าประพฤติไม่ดีเขาไม่ยอมรับ เพราะโทษที่กล่าวคัดค้านพระธรรมวินัยธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าก็ขาดสรณาคมมันไม่เป็นเณร ให้เป็นคนอุปถากคือปฏิบัติก็ดีร่วมกินก็ดีร่วมนอนก็ดีต้องปาจิตตี ผมว่าอย่างนี้ควรไล่สึกไปเลย ต่อไปสาธรรมนิมวรรคที่8มี12สิกขาบท ภิกษุประพฤติอนาจารภิกษุอื่นตักเตือน พูดผัดเพี้ยนว่ายังไม่ได้ถามท่านผู้รู้ก่อน ข้าพเจ้าจักไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ ถ้าทำอย่างนี้ต้องปาจิตตี ก็เป็นธรรมดาของภิกษุที่บวชเข้ามาแล้ว เขาจะต้องศึกษาได้ก่อนว่าพระธรรมวินัยมันมีอะไรบ้าง บวชเข้ามาต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา พระพุทธเจ้าทรงบอกแล้วว่าก่อนที่จะบวชต้องมาอยู่วัดก่อน3 เดือน แล้วก็ประพฤติปฏิบัติคือศึกษาให้เข้าใจปฏิบัติให้ดีถ้าไม่ดีก็ไม่บวช ให้อยู่ไป3 เดือนถ้าไม่ดีให้อยู่ไป3 เดือนไม่ดี3 เดือน3 ครั้งไม่บวชเลย เดี๋ยวนี้อุปชาเป็ดอุปชาไก่มีเยอะแยะบวชทรงเดชหาสตังค์กันอย่างเดียว พระศาสนามันก็พัง สองภิกษุอื่นท่องปาฏิโมกข์อยู่คำว่าท่องปาฏิโมกข์หมายถึงว่าผมขอยืนยันว่าเป็นทั้งธรรมและวินัยทั้งหมด ปาฏิโมกข์ไอ้โมกมุขะมุขะที่วาจาที่พระเจ้าสอนต้องถือว่าทั้งพระธรรมวินัย ภิกษุแกล้งพูดให้เธอคลายความอุตสาหะคือให้ขี้เกียจต้องปาจิตตี สามภิกษุต้องอาบัติแล้วแกล้งพูดข้าพเจ้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า ข้อนี้มาในพระปาฏิโมกข์ถ้าภิกษุอื่นรู้อยู่ว่าเธอเคยรู้มาก่อนแล้ว แกล้งพูดกับเขาพึงสุดรายการความข้อนั้น เมื่อสุดรายการแล้วแกล้งทำไม่รู้อีกต้องปาจิตตีที่อื่นปาจิตตีที่นี่ขับจากวัด สี่ภิกษุโกรธให้ประหารกับภิกษุอื่นต้องปาจิตตีในปาจิตตีที่อื่นเขาปรับที่นี่ขับจากวัด ห้าภิกษุโกรธเงื้อมือดุจให้ประหารภิกษุอื่นต้องปาจิตตีนี่ต้องลงโทษ 6ภิกษุโจทฟ้องคนอื่นด้วยอาบัติสังฆาทิเศษที่ไม่มีมูลต้องปาจิตตีย์ที่นี่ขับจากวัด 7ภิกษุแกล้งก่อความรำคาญให้เกิดกับภิกษุอื่นต้องปาจิตตีย์ที่นี่ขับจากวัด 8ภิกษุวิวาทกันภิกษุแอบฟังความเพื่อจะได้รู้ว่า เขาว่าอะไรกับพวกตนบ้างหรือเปล่าต้องปาจิตตีย์ ที่นี่ขับทั้งพวกวิวาทและพวกแอบ 9ภิกษุให้ฉันทะคือความยอมให้ทำสังฆกรรมที่เป็นธรรมแล้ว ภายหลังกลับติเตียนสงฆ์ผู้กระทำกรรมนั้นต้องปาจิตตีย์สำหรับอันนี้ขับจากวัดที่วัดนี้นะ 10เมื่อสงฆ์ธรรม กำลังประชุมกันอยู่ตัดสินข้อความอย่างหนึ่ง ภิกษุใดอยู่ในที่ประชุมนั้นจะหลีกไปในขณะที่ตัดสินข้อความที่ยังไม่เสร็จ ไม่มอบฉันทะคือไม่อนุญาตไปก่อนไปเสียต้องปาจิตตีย์ที่หมายความก่อนจะลุกไปจากที่ต้องบอกทำไปเถอะครับผมเห็นชอบด้วยแต่ทำที่ที่ประชุมเห็นชอบ 11ภิกษุพร้อมกับสงฆ์ให้จีวรเป็นบำเหน็จ แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้วภายหลังกลับติเตียนภิกษุอื่น ว่าให้เพราะเห็นแก่หน้ากันต้องปาจิตตีย์พระประเภทนี้ก็ควรจะขับไปจากวัดดีกว่า 12ภิกษุรู้อยู่น้อมลาภที่ทายกตั้งใจถวายสงฆ์เพื่อบุคคลต้องปาจิตตีย์อันนี้ก็ ถ้าผมถือไม่เป็นพระแล้วนะผมขับจากวัดเลย ต่อไปรัตนวรรคที่9มี10สิกขาบทและเวลา3นาที ภิกษุไม่ได้รับอนุญาตก่อนเข้าไปในห้องที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จกับมเหสีต้องปาจิตตีย์อันนี้ไม่น่าจะเป็นพระ2ภิกษุเห็นเครื่องบริโภคก็หัดตกอยู่ถือเอาเป็นของตนเก็บได้เองก็ดี ให้ภิกษุอื่นถือเอาก็ดีต้องปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่ของผู้นั้นตกอยู่ในวัดหรือว่าในที่อาศัยต้องเก็บไว้ให้แก่เจ้าของถ้าไม่เก็บต้องทุกกฎ ให้การเก็บของในควรยกเว้นเลย เก็บไว้ให้เขาดีกว่าถ้าหวังเอาแล้วก็เวลานี้พระที่ตั้ง 20-30 พรรษาขาดเพราะเรื่องนี้เยอะ <coughs> ผมได้ยินข่าวมาเวลานี้เป็นสังฆาธิการก็มี <coughs> โลภโมโทสันถือเป็นของตน เจอพระเลี่ยมทองหยิบเอาเป็นของของตนใช้ไม่ได้ เก็บเอามาแล้วประกาศหาเจ้าของนั่นดีสามภิกษุไม่บอกลาภิกษุอื่นที่มีอยู่ในวัดก่อน เข้าไปในบ้านในเวลาวิกาลต้องปาจิตตีย์เว้นไว้แต่การด่วนไอ้ด่วนนี่มันต้องด่วนจริงๆพ่อป่วยแม่ป่วยนะไฟไหม้บ้าน นี่ก็มีอยู่นะให้การบอกลาเนี่ยจะทำส่งเดชไปพระแก่ๆนะ ห้าภิกษุทำกล่องเข็มด้วยกระดูกคนดีด้วยงาคนดีด้วยเขาก็ดีต้องปาจิตตี ต้องต่อยกล่องนั้นเสียก่อนจะแสดงอาบัติตกเรื่องกบัติที่พระแก่ต้องระวังให้มากนะ ห้าภิกษุทำเตียงหรือตั่งพึงทำให้มีเท้า8 นิ้วพระสุคตเว้นไว้แต่แม่แคร่ ถ้าทำไม่เกินกว่ากำหนดนี้ต้องอาบัติปาจิตตีต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจะแสดงอาบัติตกกันเวลานิดเดียว ภิกษุทำเตียงหรือตั่งหุ้มในนุ่นต้องปาจิตตีต้องรื้อเสียก่อนจะแสดงอาบัติตก 7ภิกษุทำผ้าปูนั่งเพึงทำไม่ได้ประมาณนั้นยาว2 คืบพระสุคตกว้างคืบครึ่ง ชายคืบหนึ่งถ้า